เปิดบทสนทนาปอโรเบิร์ตโทรหาแม่แตงโมบอกเรื่องนี้ล่าสุดทนายเดชากิติวิทยานันท์ในฐานะทนายความของนางภนิดาศิระยุทธโยธินคุณแม่ของแตงโมได้เปิดใจหลังรับผลการชันสูตรรอบสองจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมว่าวันที่หนึ่งเมษายนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจะเดินทางไปสภ.เมืองนนทบุรีทนายเดชาแจ้งความประสงค์ว่าที่จะเดินทางไปสภ.เมืองนนทบุรีก็เพื่อนำผลชันสูตรแตงโมรอบสองไปมอบให้พนักงานสอบสวนเพื่อประกอบสำนวนพร้อมสอบถามความคืบหน้าของคดีว่าจะออกหมายจับใครและแจ้งข้อหาใครเพิ่มเติมหรือไม่นอกจากนี้ทนายเดชายังได้กล่าวอีกว่าคดีแตงโมมีคนหิวแสงจำนวนมากทั้งทำคลิปตัดต่ออ้างมีเอกสารลับคดีจึงอยากเตือนพวกหิวแสงว่าผู้เสียหายจะดำเนินคดีกับคนกลุ่มนี้ทั้งหมดพร้อมกันนี้ทนายเดชายังได้พูดถึงคุณแม่อีกว่าช่วงเช้าที่ผ่านมายังได้คุยกับคุณแม่แตงโมก่อนทราบว่าทั้งไฮโซปอและโรเบิร์ตโทรมาหาแม่หลังสึกจากการบวชพราหมณ์ซึ่งทั้งสองคนบอกว่าในช่วงบวชพราหมณ์ได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับแตงโมทุกวันแต่ยังไม่รับสารภาพตามที่รับปากคุณแม่ไว้ขอฝากชาวเน็ตอย่าไปต่อว่าแม่เลยแม่เหนื่อยมากและแก่มากแล้วตั้งแต่แตงโมจากไปแม่ก็นอนไม่หลับเลยพร้อมอยากบอกแฟนคลับว่ายังไม่มีกำหนดเผาแตงโมเพราะแม่ต้องการหาความจริงก่อนทนายเดชากล่าวทิ้งท้ายซึ่งอย่างไรก็ตามทนายเดชากล่าวว่าคดีแตงโมมีคนหิวแสงจำนวนมากทั้งทำคลิปตัดต่อทั้งอ้างมีเอกสารลับคดีอยากเตือนพวกหิวแสงว่าผู้เสียหายจะดำเนินคดีกับคนกลุ่มนี้ทั้งหมดทนายเดชากล่าวด้วยว่าวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจะเดินทางไปสภ.เมืองนนทบุรีเพื่อนำผลชันสูตรศพแตงโมรอบสองจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมไปมอบให้พนักงานสอบสวนเพื่อประกอบสำนวนพร้อมสอบถามความคืบหน้าของคดีด้วยว่าจะออกหมายจับใครและจะแจ้งข้อหาใครเพิ่มเติมหรือไม่ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ